ก็ดีใจกับกับทิกเกิร์มากๆค่ะเพราะว่าเขาก็แบบตั้งใจมากๆากอะค่ะแล้วก็แบบรู้สึกแบบแล้ววันนี้มีมินิคอนเสิร์ตให้ดูด้วยก็เลยได้ได้แบบได้ดูรูปแบบทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแบบกินยำๆให้ดูใครียกรู้เลยนะชัวชัวชัวครับรู้สึกไงว่าจากเด็กกลุ่มนั้นมาไกลได้ถึงทุกวันนี้เราเป็นแม่เรา ใจไหมคะมันเกินความคาดแท้ไหนอ๋อก็ภูมิใจค่ะภูมิใจภูมิใจค่ะเพราะว่าเขาก็แบบตั้งใจแล้วฝึกฝนแล้วก็แบบทำได้ดีก็ไม่ยุคแค่นี้ละตอนนี้ก็แม่ซึ่งที่ผมานมาแม่พูดอย่างนี่นะแม่จะชอบมีน้ำตาและช่วงนี้ไม่ขนาดครับช่วงนี้ช่วงนี้เหมือนเป็นการแบบให้กำลังใจมากมาย ให้กำลังใจไม่ต้องมันไม่ต้องแบบเป็นอิโมชั่นที่แบบซึ้งมากขนาดนั้นแต่ส่งความออกมาตลอดผมใช่ครับแล้วเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ผมก็เซอร์ไพรส์ว่าผู้ชายผู้ชายแม่ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนวันนี้ก็เลยเซอร์ไพรส์ตอนเห็นคุณแม่นั่งอยู่นั่งอยู่ในออเดียนต์ใช่ไหมครับแล้วก็ยิ่งเซอร์ไพรส์อีกตอนคุณแม่แมาจากหลังเวทีกระโดดมาครับมันแบบเป็นโมเมนต์ที่พิเศษมากๆครับและเป็นการ การพรีเซนเตอร์อันแรกของผม mm hmm. มาบีา mm hmm. กับ mm hmm. แม่ mm hmm. มามาสปอร์ตมาเชียร์ด้วยคือว่าบีฟรีมากๆที่ฝากงานคนไทยนะคะนักกล้องมาอย่างอ๋อที่จะมาใส่ข้อควาค่ะ,คะก็ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะที่ให้การต้อนรับแล้วก็รักทิกเกอร์นะคะแล้วก็แบบในฐานะที่เป็นแม่นะคะก็ก็ไม่มีอะไรที่แบบดีใจแล้วก็ ภูมิใจมากไปกว่านี้แล้วค่ะการที่เราได้เห็นลูกเราได้ได้ก้าวมาทํางานในทาในสิ่งที่เขารักแล้วก็ได้การยอมรับนะคะก็อันนี้คือที่สุดแล้วค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ยินดี่อกเป็นข้อมากๆนคจริงจริงพี่รู้สึกเลยว่ามันทลายคนที่ก่อนหนึ่มองว่าเป็นว่าแม่เป็นนักเองก็เป็นนักงลูกก็อาจจะต้องเลไรแต่ที่จริงนะมีผู้ดังที่ถูกตัวเองก็รู่จมัน โล่งใจเหรือน่ีใจทุกคนรองนคือกี่ไม่เคยเราไม่เคยคิดว่ามันจะม,มันจะมีการแบบว่าเอ๊ะอะไรยังไงเราไม่คิดอย่างนั้นเพราะว่าความที่เราเป็นแม่แเราก็คุณพ่อแม่และลูกยังไงก็คือส่งเสริมไปได้วยกันอยู่แล้วแล้วก็คิดมาตลอดว่าทิกเกอร์ก็จะต้องเป็นสไตล์ของทิกเกอร์อยู่แล้วค่ะเพราะว่า ด้วยยุคสมัยด้วยเพลงด้วยด้วยการแบบหลายๆอย่างมันก็เป็นสไตล์ของเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นสไตล์เราจะแบบว่าคนละอย่างอย่างที่ทิกเกอร์บอกเลยะ <c oughs> อะค, <c oughs> ค่ะใช่ทิมีคอมเขาไม่ไปรึกษาเราตอนการกํายดเพลงอย่างเงี้ยเราตื่นเต้นแทนลูกเพราะว่าเพลงนี้มันจะดังแค่ไหนเป็นคนจะให้การตอบรับยังไงตื่นเต้นที่ว่า ผลงานเราจะได้ออกไปแล้วเราจะตื่นเต้นตรงนั้นส่วนการตอบรับเป็นยังไงมันคือแบบว่ามันเป็นโบนัสอยู่แล้วกา,การที่เราได้ทำงานแล้วออกไปให้ทุกคนได้ได,ไ,ดได้ชมได้ฟังได้เห็นเนี้ยค่ะอันนั้นมันก็คือชื่นใจของเราแล้วแล้วไม่ว่าจะอะไรตอบกลับมาเนี่ยมันก็คือแบบโบนัสนสจริง <Yeah. S 1> ใช่ค่ะนาก็เป็นเดือน ะตั้งไถ้าเป็นสุดท้ผมบอกไม่ได้ไม่กันน้ที่ผ่านมาวที่ผ่านมาแม่รูปสุดมัิจะเป็นแบบจริงๆแบบสบายๆครับเราจะเหมือน spend ตั้งใจ spend time together ไปจับจริงๆครับแบบออกไปกินข้าวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันแล้วใช้ชีวิตด้วยจับใช้วันนั้นให้มันให้มันคุ้มทำแบบหลายอย่างในวันนั้นเป็น experience ด้วยกันถ้าเป็นตารางงานจะแน่นมาก แล้วก็มีพวงมาลัยให้ครับอันนั้นคืออันนั้นคือทางการแต่แบบถ้าแบบอะไรที่อะไรที่ปุ่นแบบสองคนอย่างี้ใช่ใช่สองคนแล้วแบบพราช่วงนี้เราก็ทํางานเยอะเหมือนกันนะครับแม่ทำงานพร้อมกันนะครับแล้วพอพอได้มีวันแม่ได้ไปสเปนด้วยกันก็เราก็จะใช้ชีวิตแบบเลิศเลนแบบเมื่อวานอ่ะวอ้ฉันแบบดีมากเลยความรู้สึกแบบปื้มมากเลยคือพวกเราก็จะซ้อมกันห้องหนึ่งนะคะสำหรับ คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะแล้วส่วนทิกเกอร์กับเพอร์เซสก็ซ้อมอีกห้องหนึ่งแล้วใช่แล้วห้องแม่ห้องแม่ก็จะพาไปแบบดูงไปดูเวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกว่าเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้แบบเหมือนเราได้ทำงานด้วยกันแต่แบบมันดีอ่ะมันดีมากมากพี่อูแบบพาป้าไปดูหลานซ้อมแม่เราเป็นแม่ไงพี่ๆน้าๆแล้วกันาไกพี่ดีกว่า ตอนแม่ที่ผ่านมาเราคุณแม่เนีต้องพิมพโคอันแรกก็ซีวีที่กัดดาวกัดกัอนนี้อ๋อทิกเกอร์ก็จะให้พวงมาลัยค่ะให้พวงมาลัยแล้วก็กราบค่ะค่ะแล้วก็ใช้เวลาด้วยกันอย่างที่พี่ก็บอกค่ะเราจะดูทีวีแบบนั่งชิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างมีพิมพ์โคตามด้วยเขาเขาได้อะไรมารางวัลหรือไม่แต่นยูแต่ใาร์ชอบค่ะชอบค่ะเป็นยังไงบ้างลูกเราเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ยังไงเรื่องที่ว่าได้อยู่แน่นอนต้องได้แหม่แม ทุกคนก็จะต้องต้องต้องคิดอย่างนี้เกี่ยวกับเออ่กับกับลูกตัวเองนะคะก็ก็ต้องขอขอบคุณค่ะที่เลือกจิ๊กเกอร์ค่ะก็ก็ดีใจค่ะดีใจมากๆค่ะเพราะว่าเขาเป็นเด็กดีจริงๆค่ะแล้วก็รักแม่รักพ่อรักครอบครัวยิ่งหาดูมาดีเป็นชายตเป็นหนุ่มหล่อหวงไม่น่ามีชื่อเสียงด้วยเออห่วงที่แบบว่าผู้งตรงสาวๆก็มามีแฟนนะไม่ห่วงค่ะไม่ห่วงไม่ห่วง ไม่ไม่ห่วงเอ้ยไม่ห่วงแต่ก็มีความเป็นห่วงพอบ่ายแต่แต่ว่าไม่ห่วงค่ะไม่ห่วงค่ะโตแล้วโตแล้วค่ะโอะไรอย่างที่ผ่านมาถ้าเขามีแฟนเราอย่างไรบ้างที่ผ่านมาไม่ไม่มีค่ะก็ไม่มีแฟนหรือไม่ไม่มีอะไรงไงงบ้าไปแล้วนะเก็ก็คือเขาเขาไปเลิกไปครับแต่ตอนนั้น เ <Hello. S 2> อาแล้วเหรอหมายเพี่อภินนี่ถานด้วยค่ะคือเวลาเรามีพักนี้แล้วอย่างเงี้ยเรามีพามาให้แม่แนะนำรจักอะไรบ้างเลยคือช่วงนั้นก็ผมเรียนอยู่อะก็คือแม่ก็จะเจอที่โรงเรียนอยู่แล้วมันก็มันก็มันก็จะแบบบังเอิญเจอมันจะเป็นจังหวลาแบบนั้นแล้วบังเอิญเน,น,นะนะมูมีนั้นบังเอิญเจอกันเป็นยังไงบ้า,าไไงแม่หน้าเป็นยังไงก็แม่อ่านไม่ออก อ่าผมอ่านไม่ออกครับแต่ผมก็หน้าแดงหูแดงแบบทำไมอากาศมันร้อนเหรอเกินจริงๆอ่ะแม่ไม่รู้หรอกแต่พอเห็นอาการณ์นู้นมีน่าแดงหูเยอะอคือจับได้ริงที่ที่คหาวว่าวันถ้าวันนึงแบบน้องมีแฟนแล้วก็ว่ามีเวลาที่เราเราเราอะไรเราที่เงาไหมถ้ามันต้องถึงเหตุการณ์นั้นจริงๆอ่ะอ๋ออืม ที่ว่ามันเป็นอาการของมันเป็นปกตินะคะไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนหรือทํางานหรือการที่เราต้องใช้เวลาที่ห่างออกจากกันมันเป็นธรรมชาติค่ะก็ก็ต้องเหนาอยู่แล้วอะค่ะในฐานะเป็นแม่แล้วเราก็เป็นแบบว่าแม่ลิ้มเดี่ยวหมายมายถึงว่ามีกันสองคนแต่ว่าทีนี้ทีวินทีนี้เนี่ยถ้าเรารู้แบบเออลูกร<ม>ักเราแล้วแบบลูกไปทํางานนะลูกไปอะไรอย่างนี้ก็โอเคค่ะ ู่แล้วมันต้องมีอารมณ์เหงาอยู่แล้วต้องคิดไปดูอยู่แล้วล่ะที่ขนาดอยู่ด้วยกันยังคิดถึงเลยอ่ะแล้วถ้าอย่างนี้มันต้องคุยกันไหมว่าเออต้องแบ่งเวลายังไงช่วงนี้มันแบ่งไม่ค่อยได้ครับอกไม่มีเวลาจะแบ่งช่วงนี้ดูงานดูงานแล้วที่ก็รู้ไหมว่าแม่ชอบแบบไหนถ้าคุณนี่มันเป็นแฟนแม่ชอบอะไรกับแฟนรุณเป็นแฟนเราแม่ชอบถจะถูกใจแม่จริงๆก็น่าจะเป็นคนที่เหมือน ถ้าใช้คำภาษาอังกฤษอะครับเป็นคนที่ complement my personality ไม่ใช่ complement แบบพูดสิ่งดีๆมันคือ complement แบบไปด้วยกันแล้วมันจะบวกไ,ไปด้วยกันได้นแล้วมันจะบวกอนนำนาจะเป็นแบบเขาไม่น่าจะคุณแม่ไม่น่าจะคิดถึงอะไรละเอียดแบบลึกขนาดนั้น,นครับบถ,ถ้าเขาถ้าเขาดีสำหรับผมน้าก็คือพกกันแล้วสนถึงการอิ่มใช่สุขเสริมแล้วก็สมมุติเป็น AI พี่นิโคนรู้สึกไงบ้างตอนนี้เรจับจิ้นกันมอมุมมีมันมีเราจับจิ้นกันลงได้ยินข่าวนี้รู้สึกยังไงบ้างร้อนน่ารักเนาะ sorry ไอ้เพราะว่าน่ารักอ้ไอน่ารักค่ะน่ารักค่ะแล้วเขาจับจิ้นกับรูปเรารู้สึกยังไงบ้างที่ก็ว่าไงเหมือนมี่ก็ว่างรับเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันคแต่ไอ้น่ารักน่ารักแบบน่ารักมากคือแบบแบบเป็นเป็นเป็น คนที่น่ารักอะเนาะกับคิวดะแต่พี่มีกี่เคยเจอแล้วเจอค่ะเจอบ่อยเลยค่ะเจอันในงานนะคะเวลาไปคอนเสิร์ตเนาะกินกันรู้สึกไงอธิบายความรู้สึกไม่ได้ครับก็เหมือนแบบขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เหมือนเห็นถึงเห็นถึงแบบตั้งใจของผมก็อายกัน ว่าเราเราต,ตั้งใจกับงานมากมีมีผลงานแบบที่หน้าที่เราก็เราก็ตั้งใจกันมากๆทำงานขอบคุณที่ด้วยกันติดตามนะครับเราตั้งใจครับอ่าสุดท้ายเรเต้นครับเต้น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 นี่เอาที่ชุดน้าไอต้นหลักวันเราเป็นน้ายที่มีโอเราสูงตัวเป็นสโตรมิสสโลรมิสสอตรมิสอ่า

เก่งเมากระนดดลงมาต่อให่ Hospital